สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตาม เอส ซี ทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเครื่องเสียงจากภาคอีสานบุกภาคกลางนะครับ เครื่องเสียงจากบุรีรัมย์วันนี้บุกที่จังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขามีอะไรบ้าง ขออนุญาตแท็ก บองดำนะครับ พี่ดำครับ เครื่องเสียงบ้านพี่ดำอ่ะตอนนี้มาบ้านผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับพี่ครับว่าเครื่องเสียงบ้านพี่นั้น บุกจังหวัดอุทัยธานีเป็นอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ นี่ครับคือบรรยากาศทางเข้าบ้านงานนะครับ ติดไฟค่อนข้างจะถี่มากเลย อันนี้คือไฟทางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่คือรถที่ใช้บรรทุกเครื่องเสียงจากบุรีรัมย์มาจังหวัดอุทัยธานีนะครับ รถคันนี้เลยครับ
นี่อยู่กับแบบ นิชาวเวียงฮะ
ไม่ได้ใช้ไม้นะ ต้องเอาใกล้ๆหน่อย
ครับ ครับผม
วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเครื่องเสียงมาไกลเลยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาจากบุรีรัมย์เนาะ
ครับผม บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์มาจังหวัดอุทัยธานีเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะมาจากอีสานใต้เลย
ครับ
เอาวันนี้เนี่ยมาดูกันว่าของเขามีอะไรบ้างเนาะ อ่า power ใช้อะไรบ้างครับ
power ขับ sub ก็จะเป็น เจ แอล ครับ พี วี ยี่สิบเอ็ด ครับ สองแท่นครับ
พี วี ยี่สิบเอ็ดเนาะ อ่ากี่วัตต์นะ
อ่า ตัวนี้ อ้ำตัวนี้วัตต์เท่าไหร่อ้ำ อ้ำวัตต์ตัวนี้ พี วี ยี่สิบเอ็ด นี่มาอธิบายหน้ากล้องกันเลย ผมเป็นเจ้าของเครื่องครับ แต่ไม่ค่อยรู้พวกนี้เท่าไหร่
อ๋อพันสองร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มเนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็ใช้อะไรอีก
แล้วก็เป็น
เสียงกลางเสียงกลางใช้อะไร
เสียงกลางเป็น ขับกลางเป็น ที ดี เค ครับ ที ดี เค หมื่นสี่ แล้วก็ ที ดี เค ตัวนี้น่าจะเป็นพันวัตต์ครับ แล้วก็เป็น อ่า เอ เจ ครับ เอ เจ ขับ ขับแหลมครับ มี
คอร์สใช้อะไร
คอร์สเป็นมาลานี่ครับ มาลานี่
โอ้ มาแล้วนี่เลยเนาะ
สองหกศูนย์พี ครับ แล้วก็มีก็จะเป็น เอ็กซ์ แอร์ ครับ สิบแปด
เอ็กซ์ แอร์ สิบแปดเนาะ
ครับผม
นี่นะครับทุกท่าน Mix เอ็กซ์ แอร์ สิบแปด คอร์สมาลานี่ Power ก็ เจแอล
เจ แอลครับ พี วี ยี่สิบเอ็ด
นี่นะครับทางอีสานเขาจะใช้แบบนี้ภาคกลางไม่มีนะครับไม่ค่อยเห็น
<laughs>
แต่ไป
ครับผม
ตู้หน่อย
ตัวลำโพง
ใช่ วันนี้มาไกลเลยกี่กิโลเนี่ย
เอ่อห้าร้อยกว่าครับ
ห้าร้อยกว่ากิโล
ห้าร้อยกว่าโลครับ
ไปยืนใกล้ๆเลย
ครับผม อันนี้ก็เป็น ตู้เบสครับ
เป็นของอะไร
เป็น สูตรเทอร์โบของ พี เอ็น แปดสิบ ตัวโปรครับ ตัว ตัว วี สอง ของช่างพลครับ
ของช่างคน
ครับ เป็นตู้ที่ที่บุรีรัมย์ครับ แล้วก็ดอกก็จะเป็นซับ เป็นดอกตูมตามครับ พันแปดร้อยวัตต์ครับ ครับ ทั้งหมดเลย ส่วนกลางก็เป็นลายอาเล่ครับ ก็เป็น เจ้าเดียวกันครับ ซับกับเอ่อเบสกับกลางเป็นเป็นแบรนด์เดียวกันครับของ
และดอกดอกกลาง
ดอกเป็นของแปด แปดจุดเก้าครับ
สิบสองเหรอ
อ่าครับผม ใช่ครับ
เสียงแหลม
แหลมเป็น ของแปดจุดเก้าเหมือนกันครับ
อันนี้ ตู้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้า
สิบสองใบครับ
สิบสอง
ครับผม
สิบสองคูณ
แปดครับ
สิบสองคูณแปดเนาะ
ครับผมสิบสองคูณแปด
อ่ะแล้วถ้าติดต่องานเนี่ยติดต่อได้ที่
ก็ Facebook ครับอ่าเป็น Facebook ผมเองก็ไกรสอนบุญเกิดครับเป็นภาษาไทยครับถ้าเป็นเพจก็ อ่าเป็นเพจ พี เค Sound and Light บุรีรัมย์ครับผม
โอเคครับ
โอ้เจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักไม่ได้ เพราะแม่สั่งไว้ ให้รักแต่ชายรวยรวย แล้วจนอย่างพี่ เงินทองไม่มีอีกด้วยคนสวยคนสวย